ตัวนี้ครับ BigM ฝาแดงครับ ทำสีใหม่แน่นอนอยู่แล้วน้ำเงินแก้วครับผมที่เหลือเดิมๆหมดนะครับล้อ น่าจะเป็นสิบแปดนะ สิบเจ็ด สิบแปดแถวนี้แหละครับยางก็ไม่ถึงกับบางมากก็ทำสีใหม่ใส่ล้อนะครับก็สภาพ เป็นฝาแดงเครื่อง สองจุดห้า นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท หกหมื่นแปดพัน บาทซื้อเอาไว้ใช้งานไว้ อ่าข้างหลังมีครอบแม็กไลเนอร์มาแล้วเครื่องเดิมนี่แหละฝาแดงแหละครับนะฮะมีเทอร์โบมาในตัวอยู่แล้วรุ่นนี้ BigM รุ่นนี้นะครับ อ่า ก็ทำสีใหม่จัดทรงมาแล้วซื้อรถกระบะใช้งานได้ หกหมื่นแปดพัน บาท คิดว่าโอเคก็ ก็ต้องจัดไปติดต่อหาเจ้าของก็ครับนะฮะ มันก็ถูกครับเหมาะกับการใช้งานไปก็ ไปลองจัดกันดูนะครับเดี๋ยวเราดูรูปไปรอบๆก่อนอว่ามันเป็นยังไงนะ อืมอ่าข้างในข้างในถือว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้ได้ได้แดชบอร์ดตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะ อ่า ถ้างั้นมันก็ต้องปีประมาณเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดน่าจะเก้าเจ็ดนะ ไม่มีรายละเอียดอันอื่นมาให้ครับก็ อาศัยความทรงจำ ผิดบ้างถูกบ้างก็ว่ากันไปครับ สนใจหาเจ้าของเขาเลยครับโชคดีครับ